ก็กราบสวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับผมเต้แค่นี้เก่งเช่นเคยแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนลงบอส Hilla นะครับผม Verus Hilla นะครับ จะเป็นตัวนี้นั่นเอง นี่ตัวนี้นะครับ โดยวิธีลงนะครับผมเราต้องมี Familiar Heal นะครับผม โดยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ นะ HP เซฟก่อน นี่นะครับผมนี่ คือถ้ามีเพื่อนมันก็สามารถ heal ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับผม ต้องเป็นแบบที่มีคำว่า Party นะครับ นี่นอกจะเป็นประมาณนี้เนาะ ต้องเป็นคำพูดประมาณนี้จะเป็น Fam Heal นะครับ Fam Heal คืออะไรอะ สมมุติเราเปิดปึ้ง เนี่ยเดี๋ยวดูนะ เลือดเด้ง heal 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 เพราะว่าตัวนี้ครับผม มันไม่สามารถ heal ได้นะครับผม ไม่สามารถปั๊มยาได้ จะปั๊มยาได้ก็ต่อเมื่อเราเล่น mechanic ผ่านนะครับผม และการปั๊มน้ำจะอยู่แค่แป๊บเดียวด้วย ไปเดี๋ยวเราไปสอนกันเลยนะครับ โอเค โซเราครบ1,000แล้วนะครับผม ไป โอเค เราจะกดแค่ เบบี้กับลูกอมนะครับ โอเค เราก็เช็คนะว่าเราเปิดแฟมฮิลแล้วเนาะ ไป Practice Hard เวลาตีผมก็จะมาตีฝั่งขวานะครับผม เส้นนี้คือมันจะเส้นที่กินชีวิตเรานะครับ สีเขียวเนี่ย ปั๊บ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  นี่เราก็จะเบิร์สอย่างนี้นะครับ ไม่น่าตายนะ เนี่ยสังเกตยาเราปั๊มไม่ได้นะครับ แต่ที่ปั๊มอยู่คือเลือดของแฟมฮิวนี่ นี่คือประสิทธิภาพของมัน เอ้ย จับห้าลืม เพราะว่ามันจะมีเนี่ย พวกอะไรเนี่ยที่ทำ damage เราเนี่ย พวกพิษต่างๆนะครับ บางทีมันจะอยู่ตรง map ขอบ map เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเล่น mechanic กันนิดนึงเนาะ ถ้าเกิดเราโดนเส้นเขียวนี่แหละเราจะเป็นไง นี่เราจะโดนกินชีวิตไปชีวิตหนึ่งนะครับผม เอาเพิ่งเห็นว่าชีวิตมันมาอยู่ตรงนี้หรอ เฮ้ยอยู่นานแล้ว เอื้อ ท่านี้จะผลักเราเนาะ ปึ๊บ การที่จะล้างพิษล้างชีวิตคืนได้คือเราต้องทำเทียนให้ได้3เทียนนะครับ เทียนดูตรงนี้เนาะ กี่เล่มแล้ว ลงคนเดียวก็ต้อง3เทียน 1 2 3 โดนอีกครั้งหนึ่ง ปึ้ง แล้วแพลตฟอร์มแก้ก็จะมีให้แก้ครับ วิธีแก้โดยการไปยืนใกล้ๆแล้วกด spacebar รัวๆ หลังจากนั้นเราจะปั๊มเลือดได้แล้ว โอเค ก็วิ่งต่อเหมือนเดิม เฮ้ย บอสจะตาย เดี๋ยวผมปิด panel ก่อน อ้าวผมโดนทีหนึ่ง ผมต้อง จะแก้ผมก็โดนอีก2 อีกทีหนึ่งถึงจะฮิวได้นะครับ ประมาณนี้บอสมีแค่นี้ครับ ส่วนท่ามันจะมีท่าเนี่ย ท่าบอสเนาะก็จะมี อันนี้ท่าผลัก โอ้ยโดน เอาไม่โดน ท่าผลัก ท่าเขียว ท่าม่วงนะครับ อ้าวผลักอีกแล้ว ก็พยายามอย่าไปโดนมันแค่นั้นครับ ใช้ท่าใหญ่สักทีสิลูก เขียว เขียวก็โดดหลบนะครับ ไม่มีอะไรยาก จริงๆตอน CP น้อยก็คือ เราพยายาม burst มันตอนเช็คแค่นั้นครับผม เราก็โดดหนีเรื่อยๆ แล้วค่อยกลับมาเช็ค แล้วก็ค่อยกลับมานวดมัน แค่นั้นเลยครับ ก็ทีนี้มันมีสูตรลับนะครับผม เดี๋ยวสอน อันนี้คือเช็คครับ เช็ค แล้วก็จะพยายามมาอยู่ขวา แล้วก็ burst ปกตินะครับผม จับ5จับอะไรก็ว่าไป โดยเช็คนี่ไม่มีการอะไรนะครับผม มันแค่กินชีวิตเราเนาะ สมมุติว่าผมโดนเส้นหนึ่งอะ มันจะขึ้นสีแดงตรงนี้ใช่เปล่า มันจะขโมยหลอกๆอยู่ แต่พอเช็คปึ้ง มันจะขโมยจริง แค่นั้นเลย เราจะเหลือ4 อุ้ยเขียว วิธี นี่สูตรโกงนะครับ น่าจะแจ้งตั้งแต่ตอนแรกลืม คือเปิดปิดแฟมรัวๆครับ นี่ ไง อันนี้สูตรนี้แบบสุดยอดนะครับผม ถ้าคุณไม่ไหวจริงๆ หรือลนไม่ไหวจริงๆอ่ะ ผมแนะนำเลย แรกๆผมก็ใช้นะ หลังๆคือเราหลบเป็นอ่ะ หลบเส้นเป็นก็ไม่ต้องใช้ครับสูตรนี้ หรือคนที่มีแบบโหผมหาแฟมไม่ได้เลยครับผม มีแฟมฮิลแค่อันเดียวเนี่ย ใช้สูตรนี้ก็ได้ เปิดปิดแฟม โคตรโกงผมบอกเลย โอเค เดี๋ยวผมต้องแก้ก่อนนะ โดนอีก2เล่มเทียนครับ งั้นเดี๋ยวผมใช้สูตรเปิดปิดแฟมหน่อยดีกว่า ปึ๊บ เต็มครับ <laughs> ผมมีแฟมฮิล3อันไง มันเลย 2แถว4อัน 2 6อันนะครับผม มันเลยฮิวเต็มเลย โอเค แก้สักหน่อย อ้าว ไม่โดน เนี่ยพอจะโดนก็ไม่โดนนะเส้น อุ้ยโลตัสมา สวย โอเคครับ รอบอสวาร์ปมาเราค่อยวาร์ปไปตรงนู้นเนาะ อุ้ยโลตัส ไม่มาด้วย โอเค อุ้ย ไอ้เหี้ยผมโดนขโมยชีวิต ล้างไม่ทัน เพิ่งเห็น นี่ เออ เหมือนลงแรกๆเลยอะ คือ ตอนนั้นแบบลงหลายคนแบบ เฮ้ย ช่วยกันแก้หน่อย ช่วยกันโดนเส้นหน่อยเพื่อน จะได้ล้างเอาชีวิตคืน แล้วพอเราล้างเสร็จ แม่งไปโดนเส้นอีก อะไรอย่างเงี้ยครับผม เออ มันก็สนุกดีนะบอสตัวเนี้ย โอเคครับ ตัวนี้น่าจะเร็วสุดแล้วนะ ง่ายด้วย เอาจริงๆ มันแค่ CP ไม่เยอะ เราก็จะเบิร์สมันนานแค่นั้นเลยครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ